นี่ไป
เอาสวัสดีทุกคน
เต็มเกือบเต็ม
วันนี้ มาลองชุดปั๊มเพลาลอยครับผมเป็นหอยโข่ง3 นิ้วฮะ ลูกค้าจาก บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับผม บุรีรัมย์ นี่ครับผม ลูกค้า ยกโป้เลยครับ บอกว่าเห็น
นี่กินกาแฟได้แล้วกินกาแฟอร่อยแล้วเนี่ยน้ำขึ้นแล้ว
<laughs> กินกาแฟอะไรแล้วน้ำออกแล้วครับผมว่า <laughs> น้ำแตกแล้วทุกคน
น้ำแตกเราแยกทาง
นี่ครับผม โอ้ เต็มสูบเลยครับนี่3 นิ้วครับทุกคน
อาบได้เลยครับผม
กระแสไฟโซล่าเซลล์ครับผมนี่ สูบน้ำใส่นา
น้ำใส่น้ำสบายมาก
ลง
โอ้
ไร่อ้อยไร่อะไรได้เลยครับผมไม่ต้องใช้น้ำมันฮะ
ใช้น้ำมันเลย ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
<laughs> ไม่ต้องใช้น้ำมันครับผม
สองแผงสองแผง
2 แผงครับผม
แบบไม่เต็มด้วยมันมีอะไรบังอยู่นั่นน่ะ
อ๋อนี่ครับผม
อันนี้เอาไปกิ้งอันนี้ไฟก็ยังไม่เต็มนะกิ้งมันได้แค่ไม่ถึง1,000 วัตต์ ได้ประมาณ800 วัตต์ ดีครับผม
ลูกค้าโอเคเราก็โอเคครับ
ผมเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยผมเป็นบ่อเป็นล็อกเป็นล็อกนะ
อ๋ออันนี้ลูกค้าเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย
เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งฝอยอ่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรสดโอเค
ก็ลูกค้ามาซื้อสินค้าเราก็ทำการเทส ให้เพื่อความสบายใจเอาไปจะได้
เพราะถ้าเขา
ไม่ต้องคิดว่าสินค้าใช้งานไม่ได้นะครับผม
กดเทปดีเนาะทางดำ
เราเช็คให้สินค้า บางอย่างที่เราเช็คให้ได้เราก็เช็คให้นะครับผมแบบนี้ลูกค้าก็สบายใจด้วยเนาะ
ครับครับครับ
เอาไปใช้ไม่ได้เดี๋ยวไปลองดูเนาะ
ใจซะด้วยเนี่ย
จะต้องวิ่งไปวิ่งมานี่เราเช็คให้เลยนะครับผมนะตัวนี้ก็
พร้อมใช้งานนะ
งบพร้อมใช้ก็อยู่ที่ 12,700 บาทนะครับ ได้แผงไป2 แผง550 วัตต์นะครับ แล้วก็ได้ปั๊ม
โมโนฮัตเซลมันปะ
ครับ
แผงโมโนฮัตเซล
ครับ ได้ปั๊ม3 นิ้ว ไปใช้ดูดน้ำครับผมหรือว่าลูกค้าอยากจะประหยัดงบลงหน่อยเอา2 นิ้วก็ได้นะครับ2 นิ้วก็ อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ อยู่ที่การใช้งานของทุกท่านนะครับผมนะครับ เอาต่อสายเข้าแผงเลยครับผมตัวนี้ชุดกล่องควบคุม อยู่ที่ปั๊มนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ไหน สงสัยไม่ได้ต่อไฟครับผม เอาไปใช้กับท่อ PVC ก็ได้ครับผมหย่อนลงสระ หรือว่าจะใช้กับท่อ อ่อนได้ครับผมท่ออ่อนนะจะเป็นเหมือนตัวนั้นนะครับนี่สินค้าของเรามีหลายแบบครับผม นะครับ มีตัว 1,100 วัตต์ นะครับผม 2 ตัวด้วยกันนะครับผม ขนาดก็ อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกใช้นะครับผม 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ เอา แล้วก็ มีสาย PV ด้วยครับผมนะ สายPV 10 เมตรนะครับผม
รถไปจอดตรงไหนช่าง รถ
สินค้าดีครับผม พร้อมใช้ฮะ ปั๊มหอยโข่งเพลาลอยครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับผม ก็ชุดหนึ่งก็เฉพาะปั๊มนี่ก็อยู่ที่ราคา 6,500 บาทนะครับ 3 นิ้วนะฮะ ถ้า 2 นิ้วก็อยู่ที่ราคา 5,500 นะครับ ถ้าลูกค้าจะเอาชุดแผงไปด้วยก็อยู่ที่ประมาณ 12,700 บาทนะครับผม ได้สาย 10 เมตรนะครับ ไปใช้งาน แบบนี้ก็จบเลยนะครับผม มาที่เดียวก็คือจบครบนะครับ ประมาณนี้ฮะ เราก็ทำการแพ็คสินค้าให้กับ ลูกค้า กลับคืนนะครับผม แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ โดยทีมช่างผู้มีประสบการณ์ นะครับ นี่ หรือว่าใครจะให้ส่งเราก็จัดส่งได้ครับผม ชุดนี้นะครับ ก็บวกค่าขนส่งไปนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันนะครับผมนะ เอา คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ไว้ไหนนี่